สวัสดีพี่น้อง โอ้ย มันบ่แม่นละบักปอบแล้วนี่ อ่า สบายดีพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับช่อง Bill Channel เนาะ มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องเกี่ยวกับทหารคนหนึ่ง ซึ่งเลาเป็นคน โอ้ย มันบ่แม่นอันนี้นะ มันแม่นแฟนข้อยเองอันนี้นะ พี่น้องอย่าตกใจเด้อ อ่า เข้าเรื่องกันเลยเนาะ อ่า มีอ้ายทหารคนหนึ่งเนาะ ที่เลาเป็นคนโพสต์เครื่องขายออนไลน์นี่แหละ ข้อยเห็นแล้ว เออ เกิด เกิดรู้สึกแนวใดก็บ่รู้เนาะ อยากเฮ็ดคลิปนี้ขึ้นมา คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกเลยเนาะ ถ้าไผเข้ามาก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์เนาะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะ แจ้งเตือน อ่า เห็นเลาโพสต์ขายแล้วก็ โอ้ย ซึ่งข้อความเลาโพสต์ไว้ว่า รับใช้ประเทศชาติ เลิกการแล้วก็ฟ้าวไปส่งเครื่องให้ลูกค้าเนาะ ข้อยเห็นแล้วก็ โอ้ย คัก อ้าย เลาก็เป็นคนมักม่วนเนาะ ตลกเฮฮา ม่วนซื่น เข้ากับไผได้ง่าย ซึ่งข้อยเป็นรุ่นน้อง เอ้ย รุ่นน้อง เลาก็เป็นรุ่นอ้าย ก็มีโอกาสได้เล่นนำกันอยู่เทื่อหนึ่งก็รู้สึกว่า เออ เป็นคนตลกเฮฮา ซึ่งเลาก็เป็นทหารประจำการอยู่ที่แขวงสะหวันนะเขตนี่แหละ ข้อยเห็นเลาก็ อ้อ โพสต์เครื่องขายก็อยากให้ทุกคนเนาะมาสนับสนุนเลาแหน่ ทาง Facebook ตามนี้เลย สำหรับมื้อนี้ก็สบายดี